เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมก็คือแตงโม
ใช่ค่ะ
นะพูดกันตรงๆไหม
ค่ะ
แตงโมเนี่ยคนจำนวนหนึ่งไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่
ค่ะ
ด้วยความกลัวเรื่องเขาใช้สารเคมีเยอะ
อืม
อันนี้เป็นที่ล่ำลือกันเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจึงภูมิใจเสนอที่จะบอกว่าขณะนี้มีการเปิดตัวแตงโมอินทรีย์ ในงานที่ชื่อว่ายโสธรเมืองวิถีอีสานเกษตรอินทรีย์ก้าวไกลสู่สากล เปิดตัวแตงโมอินทรีย์ หลังจากกำหนดยุทธศาสตร์เมืองเกษตรอินทรีย์ครบวงจรตั้งแต่ปีห้าแปดไปจนถึงปีหกหนึ่ง ยโสธรเขาเน้นผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ และพืชอาหารประจำถิ่นให้เป็นเมืองอาหารปลอดภัยสู่สากลอย่างแท้จริง เมื่อหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่ายโสธร เปิดตัวนำเทคโนโลยีระบบ คิว อาร์ Code มาใช้กับผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดแรก
ของประเทศไทยค่ะ
ด้วยเทคโนโลยี คิว อาร์ Code นี้จังหวัดยโสธรก็ขยายต่อเนื่องโดยเอามาใช้กับแตงโมอินทรีย์
แล้วก็จะพัฒนาไปสู่สินค้าเกษตรอื่นๆของยโสธรด้วย
ประเดิมงานแรกนะครับท่านผู้ชมครับจัดที่ The Walk ตรงเกษตรนวมินทร์ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง เริ่มแล้วนะครับจะจัดต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยน้องไบร์ท สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤษภาคม
สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤษภาคม งานแตงโมอินทรีย์ยโสธรครั้งที่หนึ่งค่ะ ร่วมกิจกรรมออกร้านทั้งขายทั้งประมูลแตงโมอินทรีย์ที่อร่อยแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะคะ
นี่ฮะแน่นอนว่าในงานจะมีการนำแตงโมปลอดสารพิษปลอดสารเคมีจากยโสธรเนี่ย
มาจัดนิทรรศการแล้วก็จำหน่ายในราคากันเอง มีการสาธิตเมนูต่างๆจากแตงโมนะคะ แนะนำขั้นตอนวิธีการปลูกแตงโมปลอดสารพิษ รวมไปถึงมีการแข่งกินแตงโม และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ไปร่วมงานหรือจะไปซื้อหรือจะไปสั่งจองแตงโมปลอดสารพิษล่วงหน้านะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ดูหน้าจอ อันนี้จะเป็นการกินแตงโมอย่างสบายใจจริง
ใช่ เพราะเป็นแตงโมอินทรีย์นะคะ
ๆนะ นี่ฮะแตงโมติด คิว อาร์ Code ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
ค่ะ
ข้าวยโสธรข้าวหอมมะลิเห็นไหมฮะมี คิว อาร์ Code
ใช่
นั่นแหละฮะ
นี่
จะเห็นชัดเจนนะครับ หอมแดงจะทำด้วยเหรอ อ๋อในอนาคตมีหอมแดง
สินค้าเกษตรอื่นๆของยโสธรนะคะ
จะไปขึ้นทะเบียนกันต่อไปนะฮะนี่
อืม
มี คิว อาร์ Code
ค่ะ
มีแหล่งที่มาชัดเจนว่าปลูกจากแปลงไหนแปลงนั้นปลอดสารพิษปลอดสารเคมีอย่างไรอันนี้ต้องชัดเจนคือไล่ย้อนไปได้เลย
ค่ะ
เชิญชวนนะครับ
งานแตงโมอินทรีย์ยโสธรครั้งที่หนึ่งค่ะ จัดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะจัดไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
อืม
The Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะ